สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะเพื่อนๆ เรามาพบกันอีกคลิปนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชม คลิปที่เราทำจากวันชาตินอร์เวย์นะคะ เป็นวันสำคัญของ นอร์เวย์ค่ะ วันนี้ 17 พฤษภาคมค่ะ เราจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศรอบๆสนามบินStavanger นะคะ ปีนี้จะไม่มีขบวนแห่ของประชาชนนะคะ จะมีเฉพาะรถแห่นะคะ เขาจะใช้รถเก่าๆ รถ สไตล์อเมริกันที่ คนรวยเขาสะสมกันนะคะ เขาจะเอามาร่วมแห่ในขบวนนี้กันนะคะ เราชมพาไปชมรอบๆเมืองนะคะ รอบๆสนามบินStavanger แล้วก็เมืองซูล่าแล้วก็เมืองสาเนตนะคะ ไปชมดอกไม้สวยๆ และขบวนรถที่เขาโบกธงแล้วก็ประชาชนยืนโบกธงอยู่ข้างทางนะคะ ไปชมกับเราค่ะ วันนี้ดอกทิวลิปบานสวยมากเลยนะคะ เพราะว่ามีแดดแสงแดดให้นะคะ ปกติทุกๆปีนะคะ วันชาติของนอร์เวย์นี้จะเป็นวันที่ฝนตกทุกๆครั้งไปนะคะ เราอยู่ที่นี่มา10 กว่าปีแล้วเพิ่งจะเห็นวันนี้นะคะ ที่มีแสงแดดผิดปกติมากเลยนะคะ ชมบรรยากาศรอบๆไปกับเรานะคะ ทุกบ้านมีธงประจำชาติติดทุกบ้านเลยนะคะ จะมีประชาชนนะคะ แต่งชุดประจำชาตินอร์เวย์นะคะ มาชมข้างทางโบกธงค่ะ โบกธงทักทายรถที่ขับแห่ขบวนนะคะ ชุดประจำชาตินอร์เวย์นี่เป็นชุดที่สวยงามมากนะคะ แต่ละท้องถิ่นจะใช้ไม่เหมือนกันนะคะ จะมีลักษณะคล้ายกันค่ะ เพียงแต่แตกต่างเรื่องสีนะคะ พ่อแม่ของแต่ละครอบครัวนะคะ เขาจะต้องทำไว้ให้ลูกทุกๆคนนะคะ ทั้งลูกสาวลูกชายนะคะ ชุดประจำชาติของนอร์เวย์ ซึ่งราคาค่อนข้างจะแพงมากนะคะ เพราะมีเครื่องตกแต่งเครื่องเงินจริงๆนะคะ เครื่องเงินในแต่ละชุดนี่ ท้องฟ้าสวยมากนะคะ รถในขบวนแห่นี้นะคะ ก็จะจบที่บ้านใครบ้านมันนะคะ หลังจากแห่เสร็จค่ะ ชมวิวไปพร้อมๆกับเรานะคะ เราจะพา ขับรถไปดูเมืองอื่นด้วยนะคะ เมืองอยู่ใกล้ๆในหมู่บ้านเล็กๆในแถวนี้นะคะ ในรอบๆสนามบินนะคะ ดอกไม้กำลังขึ้นสวยทุกบ้านค่ะ กำลังจะเป็นฤดูร้อนของประจำปีนะคะ ชมวิวข้างทางไปกับเราค่ะ เราจะพาข้ามเมืองมาดูเมืองสาเน็ตนะคะ ซึ่งผู้คนก็ไม่เยอะเช่นเคยนะคะ ปกติถ้าเดินขบวนได้ เมืองนี้จะเป็นที่ หลายๆคนมาจัดขบวนเดินแห่กันตรงนี้นะคะ สาว คนไทย ก็จะแต่งชุดไทยมาเดินขบวนกันในเมืองนี้เยอะมากเลยนะคะ ประจำปีทุกๆปีเลยค่ะ แต่ปีนี้ ประชาชนเดินขบวนไม่ได้นะคะ ก็เลยเงียบๆเหมือนกันนะคะ เมืองสาเน็ตนี้นะคะ คลิปนี้เราพามาชมเมืองสาเน็ตไว้ก่อนนะคะ เราจะทำคลิป เมืองสาเน็ตในคลิปหน้า บอกรายละเอียด แล้วก็พาเที่ยวรอบๆเมืองต่อไปนะคะ เราจะพา ชมเมืองสาเน็ตค่ะ ทั้งคลิปนี้และคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะให้รายละเอียดนะคะ ขอ จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดในคลิป ใหม่ๆของเรานะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ